ผมชูสามนิ้วแต่ผมชอบเสี่ย ก็เรื่องของมึง อืม อืม อ่ะมีอะไรคำถามไหมเสี่ยครับเว็บ แอล เอ Galaxy เจ็ดเจ็ด สมัครพันได้พันไหมครับอืมมึงก็ถามอยู่แค่เนี้ยมึงก็เข้าไปเองดิกูปักให้มึงแล้ว การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้างั้น คนถูกลอตเตอรี่ก็คงเงินสกปรกใช่ไหมเสี่ยโป้ก็ผมถึงบอกว่าคนไอ้พวกโลกสวยเนี่ยมันบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนู่นนี่แต่ตัวแม่งเสือกเล่นในเวลาที่คนไม่รู้อืมแต่พอคนที่แม่งรวยกว่าหน่อยโอ้ยเย็ดแม่งเงินการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเงินการพนันเงินบาปเงินนู่นเงินนี่โอ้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 ไอสัตว์เย็ดแม่เออ อืม นะครับ ผม เสี่ยโป้เป็นคนดีไหมโอ้ยผมเคยพูดแบบว่าผมคนดีก็ผมก็บอกผมคนเลวอืมเลวยังไงผมก็เลวมีขอบเขตผมไม่เคยไปปล้นไม่เคยไปข่มขืนใครนะครับ ในเรื่องผู้หญิงนี่ผมต้องให้ผู้หญิงสมยอมทั้งนั้นถึงจะมาหาผมได้ อืม อืม คือคุณอคติคุณก็ไม่ต้องเข้ามาฟังใช่ไหมคุณเข้ามาด่าก็เรื่องของคุณผมไม่ได้เจ็บนี่ <laughs> คุณไม่ได้ให้ผมกินคุณพิมพ์ไปเถอะ <laughs> พิมพ์ไปเผลอๆแล้วผมไม่เคยฟ้องใครนะพิมพ์ได้เลย นะ อืมเสี่ยชอบประยุทธ์ไหมครับมึงอันนี้คำถามไม่มีคำตอบ อืม มีอะไรอีกป่ะ อืม เสี่ยประยุทธ์เมื่อไหร่จะออกครับอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เรื่องของประยุทธ์เขา อืม อืมมีอะไรอีกไหม ขอเงินแทงบาคาร่าหน่อยเสี่ยเรื่องของมึง อะไรเสี่ย แอล เอ Galaxy เจ็ดเจ็ด เว็บใหม่ครับเงินชัวร์มากเลยขอบคุณมากครับก็เรื่องของมึง เข้าไปกันเอาเอง เสี่ยช่วยน้ำท่วมที่ใต้หน่อยครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเงินครับผมก็เลยไม่ไม่ช่วยเพราะผมรับบริจาคไม่ได้นะครับผมไม่เคยรับบริจาคใคร อืม จะสวนจะตามก็ ไอ ดี ไลน์ที่ปักหมุดไว้เลยไอ้พวกควยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่พิมพ์เหี้ยอีกแล้วกูไม่ได้ให้จะสวนจะตามเลย อืม มีหวยไหมในเว็บจะสมัครฟรีไหมคะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สมัครฟรีมั้งครับการพนันสิ่งไม่ดีไม่สมควรเล่นตามเด็ดขาดนะครับ อืมทุกวันนี้เว็บพนันเปิดมาโกงเยอะแยะก็คือเว็บพนันพวกเอเจนต์อะไรพวกนี้เปิดมาโกงเยอะแยะหากเราอยากหาเล่นเราก็หาเล่นคาสิโนนะครับคาสิโนมีไม่กี่ที่นะครับอืมแต่การพนันเป็นสิ่งไม่ดีพวกคุณถามผมตอบจบนะ อืม เสี่ยโปรโมทเว็บให้หน่อย อีดอกทองอีสัตว์เอาคุกเอาตารางให้กูอีกแล้ว
ช้างเย็ด
อีเหี้ยทุกวันนี้เขาก๊อปก๊อปก๊อปไลฟ์สดเก่าๆกูไปกูก็ไปแจ้งความไม่ไหวแล้วนะอีบุญนะ อืมอีสัตว์ที่กูขอเย็ดมึงไม่ให้นะอีบุญ อืม เออ เสี่ยโป้ต้องหัด แสดงอะไรเสี่ยโป้ต้องหัดแสดงพูดเพราะๆครับคนจะรักเยอะโอ้โหเรื่องของเขาเลยตามสบาย เสี่ยโป้คือบทผู้ร้าย ไม่เคยไปมีบทพระเอกอยู่แล้วจะตีกับอะไรจะดีกับเก่งลายพรางเปล่า คือเขาไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งกับเขาเขาไม่ยุ่งกับผมก็มันก็คนเดินคนละทางแล้วเราเรื่องมันจบไปแล้วทำไมเราต้องไปรื้อฟื้นอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะคืออยากเห็นคนตีกันสนุกเฮฮาใช่ไหมหรือยังไงบอก อืมบอกดิโรคจิตอ่ะ เออตีกับตีกับพ่องได้ไหมสัตว์ เจ็ดแน่ อืม ตีกับพ่องได้เวลาตีเนี่ยไอ้เหี้ย